แฟนๆช็อก เทยเที่ยวไทย ประกาศปิดรายการหลังออกอากาศมานาน สิบสอง ปี เรียกได้ว่าสร้างความสุขและเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมมาตลอด สิบสอง ปี สำหรับรายการเทยเที่ยวไทย รายการท่องเที่ยวในรูปแบบไลฟ์สไตล์ของตัวแม่ยุคบุกเบิกเหล่า แอล จี บี ที คิว ในยุคปัจจุบัน ที่เชื่อว่าหลายๆคนต้องเติบโตมาพร้อมกับสี่เทยตัวแม่จากรายการนี้แน่นอน ล่าสุดทำเอาแฟนๆใจหายไม่น้อยเมื่อก๊อตจิได้ออกมาทวิตแชร์วิดีโอตัวอย่างของรายการเทยเที่ยวไทยที่จะฉายในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้ ซึ่งได้รวมเหล่าพิธีกรทั้งหลายอย่างป๋อมแปม ก๊อตจิ ก๊อฟ และเจนนี่ปาหนัน โดยมีข้อความว่าถ้าไม่มีเทยเที่ยวไทยจะกินข้าวกับใคร ก่อนจะทวิตอีกว่าสัปดาห์นี้ปิดซีซั่นแล้วนะคะ ซีซั่นที่ยาวนานมาเกือบ สิบสอง ปี ขอบคุณทุกคนจากใจจริง ขอบคุณจริงๆ จนกว่าจะพบกันใหม่ค่ะ จากนั้นก๊อฟกิติพันธ์อีกหนึ่งพิธีกรร่วมในรายการ ได้ทวิตข้อความผ่านทวิตส่วนตัวเป็นการตอกย้ำถึงการปิดซีซั่นที่แสนยาวนานที่กำลังจะถึงนี้ว่าทุกๆการเดินทางย่อมมีปลายทางด้วยกันทั้งนั้น เทยเที่ยวไทย ทั้งนี้สำหรับรายการเทยเที่ยวไทยในตอนสุดท้าย ทั้งสี่เทยและทีมงานทั้งหมดจะพาทุกคนกลับไปเที่ยวพัทยา จุดเริ่มต้นของรายการในตอนที่หนึ่ง และจะออกอากาศในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม เวลา สี่ทุ่ม ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และรีรันทาง YouTube ช่องเทยเที่ยวไทย